1ปัญหากับหมออาสาแปซิฟิก
ค่ะคุณฟังคะสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะในช่วงของ1ปัญหากับหมออาสาแปซิฟิกนะคะ เป็นเรื่องที่หลายๆท่าน อาจจะเคยได้ยินได้ฟังกันนะคะว่า เวลาที่ เราเดี๋ยวนี้ก็คือคนชอบอ่าน ข้อมูลในโซเชียลเน็ตเวิร์กกันเยอะไม่ว่าจะตาม Facebook ตาม LINE อะไรต่างๆนะคะ คืออย่างกรณี บางเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพอนามัยผู้ฟังเคยได้ยินไหมคะว่า คนจะให้ความสำคัญกันมากแล้วก็โอ้โหเวลามีข้อมูลอะไรสักอย่างนึงส่งแชร์เขาเรียกว่าแชร์กันนะคะแชร์กันมากมายก่ายกองแล้วก็คนส่วนใหญ่ก็จะเชื่อด้วยนะคะส่วนใหญ่อย่างคนไทยเนี่ยไม่ค่อยชอบไปหาหมอนะเวลาเป็น เจ็บไข้ได้ป่วยหรือมีอาการอะไรที่น่าสงสัยเนี่ยปรากฏว่า ไม่ค่อยไปอะค่ะกลัวคุณหมอจะบอกว่าต้องรักษาเป็นโรคนู่นนี่นั่นอาจจะตกใจกลัวหรือบางทีก็มีโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็รู้อยู่ด้วยแต่ว่าก็เกรงว่าการจะต้องไปรักษานั้นอาจจะเสียค่าใช้จ่ายมากหรืออะไรต่างๆแต่เวลาที่ไปเห็นข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต แล้วก็บางเรื่องนี่ก็โอ้โหมหัศจรรย์พันลึกมากบางเรื่องก็ดูคล้ายๆนะ บางเรื่องก็เหลือเชื่อดูรู้ว่า ไม่จริงนะคะแต่อันที่ดูรู้ว่าไม่จริงนี่ไม่ค่อยมีปัญหาเพราะคนก็จะไม่เชื่อแต่มันมีบางกรณีนะคะที่โอ้โหมันดูดีๆนะมันดูน่าเชื่อแล้วโดยเฉพาะบ้านเราในช่วงหลายปีหลังนี้ก็จะมีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพร สูตรนั่นนี่นั่นโดยเฉพาะโรคใหญ่ๆเช่นโรคแก้โรคมะเร็งแก้โรคเบาหวานทำให้สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์อะไรต่างๆนะคะ แล้วก็มีความชอบในเรื่องของ สมุนไพรที่ นำมาล้างพิษอะไรต่างๆดีท็อกซ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะโหฮิตเป็นเรื่องเป็นราว มีเป็น เหมือนกับเป็นสถาบันล้างพิษเลยก็มีนะแล้วก็ไปดิ้นรนล้างพิษกันบางสำนักนี่ก็อยู่ในลักษณะเหมือนวัดวารามใช่ไหมคะเป็นสำนักธรรมปฏิบัติธรรมแบบเนี้ยหลังๆก็มีเป็นสถานพยาบาลก็มีแล้วก็เป็นสถานที่เหมือนเสริมสวยแต่มีล้างพิษบ้างอะไรบ้างแล้วก็คุณฟังเคยได้ยินไหมคะ ว่า เวลาที่เราจะล้างพิษ บางสูตรนะให้รับประทานแต่อะไรสักอย่างหนึ่งอย่างเดียวหรือดื่มแต่น้ำผลไม้น้ำมะพร้าวน้ำใบย่านางอะไรต่างๆโรคที่เราเป็นอะไรเนี่ยมันจะหายหมดวันแรกๆอาจจะมีอาการอะไรบ้างแต่ว่าโอ้โหก็จะชวนเชื่อกันนะคะ จริงๆเรื่องเหล่านี้คุณฟังคิดว่า เคยได้ยินไหม เราเชื่อไหมเคยทำหรือเปล่า นะคะรู้ไหมว่ามันถูกหรือผิดเราจะหาข้อมูลนี้ได้จากที่ไหนวันนี้นะคะเราจะสนทนากับอธิบดีกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนายแพทย์สุริยะ วงศ์คงคาเทพค่ะ ท่านอธิบดีคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เรียนชอบดูชอบอ่านมากนะคะเรื่องพวกนี้
ครับ
แล้วก็สนใจมากเลยว่าแล้ว ไม่รู้ใครเป็นคนเขียนนะโอ้โหเผยแพร่กันมากมายก่ายกองแล้วก็บอกว่าถ้ารักก็ให้ส่งต่อส่วนใหญ่มักจะจบด้วยวิธีแบบนี้นะคะ
ครับ
บังเอิญท่านอธิบดีดูแลเรื่องแพทย์แผนไทยแล้วก็ทางเลือกด้วยมันดูเหมือนว่าข้อมูลต่างๆที่อยู่ในโซเชียลเน็ตเวิร์กนั้นมันก็มีความใกล้เคียงนี้คือหมายถึงว่าเป็นทางเลือกเหมือนกันนะคะ ในส่วนของ บรรดาแพทย์แผนไทยเองและแพทย์ทางเลือกเองมองข้อมูลเหล่านี้ว่าอย่างไรบ้าง
อย่างแรกก็คือข้อมูลที่ปรากฏอยู่ในโซเชียลมีเดีย
ค่ะ
ทางไลน์ทาง Facebook เนี่ยนะครับ จะเรียกว่าให้น่าเชื่อถือเท่านั้นแหละนะครับ
ค่ะ
แต่อย่าเชื่อทั้งหมด
ดูดีทั้งนั้นเลย มันดูดี
นะฮะ
บางทีเขียนเป็นชื่อคุณหมอคนนั้นคนนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ใช่แต่เราก็ไม่รู้ว่าคุณหมอคนนั้นเนี่ยเขียนจริงหรือเปล่า
อืมค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้น คือมันไม่สามารถที่จะสืบสาวราวเรื่องว่าที่มาที่ไป
ค่ะ
เป็นอย่างไร อันนี้ต้องใช้วิจารณญาณเอามากๆนะครับ
ค่ะ
เรื่องข้อมูลที่อยู่ใน LINE หรืออยู่ใน Facebook เนี่ยครับ
ค่ะ
ไม่มี คือไม่มีผู้ที่จะรับผิดชอบว่าอันนี้ของจริงของปลอมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นประการแรกนะครับ
ค่ะ
อย่างที่เรื่องที่สองเนี่ยคือเรื่องของ การแพทย์ทางเลือกทั้งหลายเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราต้องยอมรับว่าในโลกปัจจุบันเนี่ย มันมี ความคิดความอ่านในเรื่องของการดูแลสุขภาพเนี่ยมากมาย
ค่ะ ค่ะ
ที่จริงก็คือมาตั้งแต่สมัยไหนแล้วล่ะนะ
ค่ะ มันดูเหมือนดีนะคะดูเพลินๆแล้วดูเหมือนดีนะ
ครับ ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นในเรื่องพอใช้คำว่าเพื่อดูแลสุขภาพเนี่ย
ค่ะ
อันนี้มันเป็นเรื่องส่วนบุคคล
ค่ะ
ต่างจากการรักษาโรคนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นเรื่องของวิชาชีพ
ค่ะ
ต้องแยกออกจากกันสองเรื่องนี้ออกจากกัน
ค่ะ
ถ้าเป็นเรื่องวิชาชีพ มันก็จะมีกฎหมายนะครับ มีสภาวิชาชีพเนี่ยคุ้มครองอยู่
ค่ะ
ทั้งในแง่ของ วิชาชีพเวชกรรมก็คือแพทย์วิชาชีพพยาบาลก็คือพยาบาล
ค่ะ ค่ะ
และอื่นๆเนี่ยนะครับมันจะมีกฎหมายคุ้มครองว่าคุณต้องทำให้ถูกต้องตามมาตรฐาน
อันนี้กฎหมายเข้ามาคุ้มครองและดูแล
นะครับ สำหรับเรื่องของวิชาชีพ
วิชาชีพค่ะ
หรือการบำบัดรักษาโรคนั่นเองรักษาโรคโดยตรง
ค่ะ
แต่พอมันเป็นเรื่องสุขภาพ
อ่า
นะครับเช่นเราออกกำลังกายนะครับ
ค่ะ
เราไปฝึกโยคะนะฮะ
ค่ะ
มันเป็นเรื่องของสุขภาพซึ่งนานาจิตตัง
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้น ตอนนี้ก็คือยังไม่มีกฎหมายที่จะมา ดูแลคุ้มครองนะครับ
ค่ะ
นะแต่โดยพื้นฐานก็คือเป็นเรื่องของ ความการยอมรับโดยส่วนบุคคลนะครับ
ค่ะ
ประสบการณ์ของการได้ลองใช้ของแต่ละคนเป็นหลักนะครับ
ค่ะ
ครับ
ทีนี้อย่างกรณีแบบนี้เนี่ยนะคะก็คือในส่วนของการรักษาโรคอันนี้ค่อนข้างชัดเจนเพราะว่ามันเป็นระบบมานานแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ในส่วนของการดูแลสุขภาพในระยะหลังเราจะได้ยินได้ฟังแล้วมีความเชื่อด้วยว่า ดูแลสุขภาพดีกว่าไปหาคุณหมอคือหมายถึงว่าให้ดูก่อน
ครับ
ถูกไหมคะเราไม่อยากจะให้คนไปหาหมอเพราะฉะนั้น
ต้องครับ ไม่เป็นโรคยังไม่เป็นโรคฮะ
เพราะฉะนั้นหลายๆคนก็มีความรู้สึกว่าก็ดีเหมือนกันแล้วเราก็ทำเองได้ด้วยบางอย่างก็ดูเหมือนไม่ยากนะคะ
ครับ ครับ
นี่คงยังไม่ได้เจาะลึกว่ามันมาจากที่ไหนหรืออะไรยังไงแต่ว่าปัจจุบันนี้ ในเรื่องนี้เนี่ยเป็นที่แพร่หลายมากแล้วก็บ้านเราก็มีความเชื่อในเรื่องนี้และบางอย่างมันมีความรู้สึกเหมือนลึกลับนิดๆเช่น สูตรผีบอกอะไรอย่างเงี้ยยาผีบอกใช่ไหมคะ
ครับ
บางอย่างก็ไม่ใช่ผีบอกบางทีก็ เป็นเหมือนกับว่า มี เหมือนผู้ทรงศีลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
มีการคิดค้นวิธีการแบบนี้ขึ้นมา ในวิชาชีพเองเนี่ยนะคะที่อยู่ในส่วนของแพทย์ทางเลือกดิฉันคิดว่าส่วนนี้เนี่ยมันมีความใกล้เคียงมากเพราะเขามักจะอ้างว่ามันเป็นทางเลือกเหมือนกัน
ครับ
นะคะเรามีการตื่นตัวขนาดไหน
ครับก็คือกลุ่มที่เป็นทางเลือกเนี่ยอย่างที่คุณเรียนไว้ว่ามันมีตั้งแต่เรื่องยาผีปอบ
ค่ะ
เรื่อง
พระบอก
แอบอ้างอันนี้มันแบบเรียกว่าชัดเจนนะนั่นก็ต้องไปจัดการตามกฎหมายไป
ค่ะ ค่ะ
นะยาปลอมหรืออะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่ก็มีกลุ่มหนึ่งซึ่งแน่นอนว่า มันไม่ถึงขนาดมีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่สูจกันจะ
ค่ะ
แต่มันก็มีข้อมูลของคนใช้จำนวนมาก
ค่ะ
ในต่างประเทศและในประเทศซึ่งตรงนี้ นะครับทางกรมเนี่ยเราก็ยอมรับว่าอันเนี้ย เป็นทางเลือกเฉยๆนะครับเป็นข้อมูลสำหรับบุคคลที่สนใจ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องล้างพิษที่มีข่าวโด่งดังเนี่ยก็เป็นเรื่องธรรมชาติบำบัด
กระแสกัน อืม
นะ naturopathy
ค่ะ
คือเป็นกลุ่มที่เรียกว่าเราควรจะบริโภคเราควรจะใช้ชีวิตควรจะดูแลตัวเองแบบธรรมชาติมากที่สุดให้ใกล้ชิดธรรมชาติ
ค่ะ
นะเราก็จะมีศาสตร์ของไคโรแพรคติกในเรื่องการจัดกระดูก
อ่า ค่ะ
นะครับ เรามีแพทย์แผนจีนแพทย์แผน กลุ่มเนี้ยนะครับหลายเรื่องทีเดียวเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของแพทย์ทางเลือกมันยังมีหลายแขนง homeopathy ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกลุ่มเนี้ย จะเป็นกลุ่มที่มีการยอมรับ มาเยอะและนานพอสมควรในทั้งในและต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่เรายังไม่เรียกเป็นวิชาชีพนะครับยังไม่เป็นวิชาชีพโดยตรง
อืม ค่ะ
นะกลุ่มนี้ก็ถือว่าเรายอมรับได้ว่าโอเค
ค่ะ
ก็มีการให้คำแนะนำมีการส่งเสริมอันนี้ก็อยู่ที่การใช้ต้องระมัดระวังอะไรอย่างนะครับ
ค่ะ แล้วดิฉันคิดว่าคนที่เข้าไปสนให้ความสนใจมักจะมี มีสตังค์มากนะคะ
ครับครับ
มีความรู้พอประมาณนะคะคือ
ครับ ครับ
ไม่ใช่เป็นประเภทไม่รู้เรื่องเลย
ครับใช่ครับ
แต่ว่าอยู่ในระดับที่บางที
มีอันจะกิน
มีอันจะกินแหละ
ครับ
มีสตางค์หน่อยแล้วก็มีความรู้ที่พอที่จะมีความรู้อ่านแล้วเข้าใจแล้วมีความเชื่ออยู่มากทีเดียว
ครับ ครับ ครับครับ
มันมีความโน้มเอียงไปในทางนั้นที่อย่างกรณีของการล้างพิษ
ครับ
มันหลังๆเนี่ยมันก็จะมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์อยู่ด้วยเหมือนกันว่าล้างพิษแล้วบางกรณีนั้น เป็นเรื่องที่เป็นภัยมีคนเสียชีวิตอย่างกรณีที่เขาโพสต์กันว่ามีเพื่อนสมัยเรียนเสียชีวิตลงกระทันหัน
ครับ
สอบถามไปครอบครัวเขาบอกว่าก็เขาไปดูวิธีการล้างพิษมากินแต่น้ำผลไม้ใบย่านางอะไรประมาณนี้ แล้วตอนหลังนี่เสียชีวิตเลยซึ่งอันนี้โอ้โหคนก็แชร์กันเยอะมากเลยนะคะ
ครับ
นี่อยากจะเรียนถามอาจารย์ว่าอาจารย์ ได้ข้อมูลนี้ไหม
โอเค คือคำว่าล้างพิษเนี่ยมันเป็นคำที่เป็นชื่อเรียกเฉยๆนะครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ย พิษคืออะไร เป็นสารตัวไหนเนี่ยก็ไม่มีใครบอกได้แต่ว่าเรียกรวมๆเป็น อะไรที่เราเรียกว่าล้างพิษนะ
ค่ะ
แต่ ร่างกายเราเนี่ย มีวิธีการมีกลไกในการ กำจัด สารประกอบที่ร่างกายไม่ต้องการอันนี้ผมจะไม่เรียกว่าเป็นพิษนะ
อืม ค่ะ
เป็นสารประกอบ นะเป็น โมเลกุลที่เรารับประทานเข้าไป
ค่ะ
หรืออาจจะร่างกายเราสร้างเองก็ได้แต่ว่าขับออกมา
อืม
เราจะมีกระบวนการขับอย่างเงี้ยอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
นะยกตัวอย่างเช่น เรากินยารักษาโรคนะครับ
ค่ะ
ยารักษาโรคเนี่ยมันเหมือนเป็นสารแปลกปลอมภายนอกเข้าไป
ค่ะ
นะ แล้วก็พอร่างกายเราได้รับปุ๊บเนี่ย ก็กินเข้าไปเนี่ยสารมันก็แตกตัวเป็นสารที่จะไป รักษาโรคฆ่าเชื้ออะไรก็ว่านะครับ
ค่ะ
แต่ร่างกายเรา จะเปลี่ยนสารนั้นเนี่ยในช่วงเวลาหนึ่ง นะครับ ให้เป็นสารประกอบที่ไม่มีผลละนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ขับออกมาทางปัสสาวะ เพราะฉะนั้นยามันถึงหมดฤทธิ์เนี่ย
อืม
ไม่งั้นยามันก็กินเม็ดเดียวก็อยู่ได้ตลอดทั้งปีไม่ใช่
กินเม็ดเดียวก็ได้ ค่ะ
มันก็จะถูกขับออกมาถูก
ค่ะ
การทำงานของตับของไตเนี่ยขับออกมาจากร่างกายจนหมด
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการทำงานของตับส่วนหนึ่งเป็นการขจัดสิ่งเหล่านี้ซึ่งโอเคก็เราจะเรียกว่าล้างพิษก็ได้ถ้าเราคิดว่าสิ่งนั้นเป็นพิษ
ค่ะ
ไตก็เป็นส่วนที่ออกมาก็ออกมาทางปัสสาวะออกมาทางต่อมเหงื่อนะครับ
ค่ะ
นะออกมาทางอุจจาระอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นแนวคิดล้างพิษก็คือการที่ ยิ่งไปเสริมไปช่วยให้กระบวนการเหล่านี้ขจัดมีประสิทธิภาพมากขึ้นเร็วมากขึ้น
ค่ะ
อันนี้คือแนวคิด
แนวคิด
ทีนี้วิธีการก็แล้วแต่ละครับว่าก็มี คนคิดค้นหลากหลายนะครับ เอาสมุนไพรไปเติมนู่นเติมนี่อันนี้ก็สามารถจะทำได้ใช่ไหมฮะ
กาแฟ กาแฟก็มีอะไรก็มี
กาแฟก็มีนะฮะแล้วแต่ลองใช้
สูตรไหน
นั้นนี่ก็ต้องผู้ใช้ก็ต้องหาประสบการณ์วิจารณญาณเอา
ค่ะ
นะครับทีนี้ส่วนของการล้างเนี่ย เอาว่าหลักการล้างพิษเนี่ยคือตั้งแต่หนึ่งเนี่ยคือกินให้น้อยลง
ค่ะ
กินสิ่งที่เป็นสาร ประกอบนะฮะเช่นอาหารแปรรูป อาหารฟาสต์ฟู้ดอาหารขยะนี่ให้น้อยลง
ค่ะ
นะ กินอาหารธรรมชาติได้มากขึ้น อันนี้ก็เหมือนกับลดจำนวนของสารแปลกปลอมที่จะเข้าไปในร่างกายให้น้อยลง
ค่ะ
นี่นะครับคิดอันที่หนึ่ง อันที่สองคือ ที่มีอยู่ขจัดออกไป โดยการลดน้ำหนัก
ค่ะ
นะเพราะว่าสารพิษหรือสารประกอบบางอย่างมันจะถูกเก็บเอาไว้อยู่ ในระบบในชั้นไขมัน
ค่ะ
นั้น ถ้าเราลดไขมันลงมาก็คือทำให้อ้วนน้อยลง สารพิษจะมีที่เก็บน้อยลงนะ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็จะบอกว่าให้อดอาหาร
ค่ะ
ให้เพื่อให้ไขมันมันน้อยลง
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายก็คือเอามันออก
อ่า
เอามันออกก็ล้างสวนลำไส้นะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกระบวนการเนี่ยมันก็คือทำความสะอาดลำไส้นะครับโดยใส่น้ำเข้าไปใส่น้ำสมุนไพรเข้าไปทางทวารหนัก
ค่ะ
ก็ล้างชะล้างเอานะครับ
ค่ะ
คนก็อาจจะรู้สึกว่าผู้ที่ทำมาแล้วก็ถือโล่งนะครับ
มันโล่งสะอาด
สดชื่น อันนี้ก็เป็นทางเลือกเป็นการตัดสินใจได้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งบางคนเนี่ยบอกว่าทำแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรอันนั้นก็ แล้วแต่นะครับนานาจิตตังนะครับ
เรียนถามค่ะ อย่างกรณีของการล้างเนี่ยที่มีความรู้สึกว่าไม่ใช่รู้สึกอะค่ะคือคิดว่าในเมื่ออวัยวะในร่างกายของเรามันก็มีหน้าที่ที่จะ ขับล้างพวกที่เป็นของเสียออกจากร่างกายอยู่แล้วกรณีการล้างเช่นสวนทวารแล้วก็ใช้น้ำหรือแม้กระทั่งกาแฟหรืออะไรก็ตาม
ครับ
เข้าไปเนี่ยถ้าบ่อยครั้งไประบบการขับถ่ายของเรามันจะผิดปกติไปหรือเปล่า
ถ้าตรงนี้ก็นั่นแหละก็คือ ถ้าทำเกินความพอดีนะฮะ ทำถี่เกินไปมากเกินไปมันก็ย่อมมีผลกระทบ
ค่ะ
เช่นหมายว่าระบบขับถ่ายก็อาจจะเสียไปนะครับ
อ่า เสียไปค่ะ
มันจะยืดนะฮะแล้วก็ขณะเดียวกัน หมายความว่าเวลาเราไปกระตุ้นมันบ่อยๆครับ
ค่ะ
นะกระตุ้นบ่อยๆลำไส้ก็ต้องบีบตัวบ่อยๆมันบีบตัวบ่อยพอมันไม่มีการกระตุ้นมันก็ไม่บีบตัวก็
อืม ค่ะ มันก็จะไม่บีบตัว
ไม่ถ่ายมันก็จะเหมือนคนกินยาระบาย
อ่า ค่ะ
มันก็จนกินจนติดใช่ไหมก็หมายถึงว่าถ้าไม่กินไม่กระตุ้นมันก็ไม่ถ่าย
ค่ะ
อันนี้ก็จะมีข้อเสียแต่ว่าถ้าหากว่าทำแล้วเว้นพอสมควรไม่ต้องทำทุกบ่อยเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไร หรือวันหนึ่งโอ้โหทำหลายครั้งที่กรณีเสียชีวิตเนี่ย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไม่ทานอะไรเลยนะครับ
อืม
เพราะการทำเนี่ยมันจะสูญเสียน้ำและเกลือแร่ไปด้วยนะ
ค่ะ
เหมือนเรา ระบายท้
ค่ะ
องเสียหรืออาเจียนเนี่ยมันจะสูญเสียน้ำและสูญเสียเกลือแร่เข้าไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการเติมถ้าจำเป็นนะครับเมื่อรู้สึกว่าร่างกายไม่สดชื่นหรือว่าเพลียนะครับก็ต้องหยุด
อืม ค่ะ
อันนี้ก็ต้องสังเกตตัวเองครับ
มันอย่างกรณีของการให้ข้อมูลข่าวสารเช่นสถานบางแห่งเช่นสถานปฏิบัติธรรมนะคะ
ครับ
บางแห่งเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนกับเป็นสูตรแล้วก็รับคนที่จะไปล้างพิษหรือว่าเข้าโครงการอย่างนี้บ่อยๆครั้งเราก็เห็นกันนะคะ ตามต่างจังหวัดบ้างหรือในกรุงเทพบ้างทีนี้อย่างกรณีบางสูตรที่ให้รับประทานแต่
ครับ
หรือว่าดื่มเฉพาะเครื่องดื่มบางอย่างเช่นน้ำใบย่านางหรือน้ำมะพร้าวแล้วก็บางสูตรเขาก็บอกว่าห้ามรับประทานแป้งห้ามรับประทานอย่างอื่นด้วยบางคนเชื่อ แล้วก็
ครับ
ดื่มตามสูตรเขานี่แหละ ภายหลังนี่ถึงกับเสียชีวิตเลยคือเกิดอาการชักแบบเนี้ยนะคะ
ครับ
อย่างกรณีนี้เราเคยเข้าไปตรวจสอบหรือมีรายงานบ้างไหมคะ
คือกรณีเนี่ยเนื่องจากว่า ประการแรกเนี่ยการตรวจสอบเป็นอีกส่วนหนึ่งของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะครับ
อืม อ๋อค่ะ
แล้วก็เขาก็กำลังลงไปตรวจสอบอยู่
เพราะเห็นเขาบอกว่ามีคนตายเนี่ยตายจริง
นะครับ มีถ้าที่ทราบก็น่าจะเป็นจริงนะครับ
ค่ะ
ที่สองเนี่ยคือสิ่งนี้เขาเกิดขึ้นที่บ้านใช่ไหม
ค่ะ
มันจะเหมือนกับเป็นการ จัดการของตัวบุคคลใช่ไหมฮะซึ่งก็อาจจะตึงเกินไปอย่างที่ว่าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทำอะไรตึงเกินไปเนี่ยมันก็เกิดผลเสียได้เหมือนกัน
ค่ะ
ถ้าที่ดูจากข่าวนะฮะ
ค่ะ
ครับ
อย่างกรณีแบบนี้เนี่ย ทางกรมเองนี่จะออกมาขออภัยนะคะคือดิฉันเห็นว่า
ครับ
ในเมื่อเราเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญที่สุดในขณะนี้นะคะในระบบเนี่ยค่ะเราจะออกมา take action หรือว่าเขาเรียกอะไรนะคะมีบทบาทไหมคะว่า
ตอนนี้
จะต้องมาต่อสู้กับพวกข้อมูลข่าวสารที่ อาจจะแพร่หลายกันไปโดยที่มันยังไม่มีการตรวจสอบหรือว่าไม่มีใครรับรองแบบนี้ค่ะให้ออกมาให้ความรู้แก่ประชาชน เหมือนกับสู้กับข้อมูลที่มันคลาดเคลื่อนเนี่ย
ครับ ก็ประการแรกเนี่ยนะอย่างที่คุณว่านี่แหละนะครับก็คือต้องให้ข้อมูลที่ถูกต้องและคำแนะนำแล้วก็
ค่ะ
ให้คำแนะนำ ว่าสิ่งเหล่านี้นะครับ สามารถจะทำได้นะครับ
จริงๆทำได้ใช่ไหมคะ
แต่ว่าก็ ทำได้ครับทำได้แล้วก็แต่ก็ต้องใช้วิจารณญาณว่า
อืม ค่ะ
คือมันเป็นเรื่องของส่วนบุคคล นะมันไม่ใช่เรื่องการรักษาเพราะฉะนั้นเราต้องดูว่าร่างกายเรารับได้แค่ไหนใช่ไหมเพราะมันเป็นเรื่องบุคคลจริงนะครับ
อืม ทีนี้ กรณีอย่างนี้เนี่ยคือสถานที่ที่เขาให้สูตรมาหรือว่าที่เขาเข้าไป
ครับ
อบรมมาแบบนี้เนี่ยก็ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรนะคะพูดถึงนะคะ ก็จะเป็น
ใน ขณะนี้ใช่ขณะนี้ยังไม่มีกฎหมายที่คลุมไปถึง
ใช่ไหมคะ แบบเชื่อเองทำเองอ่ะ
สถานที่ใช่
ตายเอง
ยังไม่มี ช่วงนี้เรากำลังกระทรวงสาธารณสุขนี่กำลัง
อืม
ยกร่างกฎหมายฉบับหนึ่งนะฮะเรียกว่าพรบ
ค่ะ
ร่างพระราชบัญญัติสถานประกอบการเพื่อสุขภาพนะ
ค่ะ
แต่เนี้ยถ้าอยู่ระหว่างการพิจารณาของ สภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ค่ะ
ถ้านี้ออกมาเนี่ยเราก็คิดว่าเราจะใช้กฎหมายเนี่ยสามารถจะควบคุม สถานที่นะสถานที่แต่ว่าทำที่บ้านนี่ไม่เกี่ยวแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
สถานที่ที่ให้บริการ
คือทุกสถานที่ที่ให้บริการประเภทนี้
ประเภทอย่างนี้ เราก็จะต้องควบคุมไปถึงว่าเพื่อความปลอดภัย
ค่ะ
นะเพื่อป้องกันผู้คุ้มครองผู้บริโภคไม่ให้เกิดการโฆษณาเกินจริง
อืม
อะไรทั้งหมดเนี่ยนะครับก็ต้องมีมาตรฐานในการจัดการบริการยังไงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็จะต้องถูกควบคุม เพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะก็ต้องให้คำแนะนำว่าเวลาจะไปใช้บริการพวกนี้ก็ต้องดู
ไม่งั้น
สถานที่เหล่านี้มีความน่าเชื่อถือไหมนะครับ ทำมานานแค่ไหนอย่างเงี้ยนะครับมีความสะอาด
อืม ค่ะ
ดูแลปลอดภัย คนที่ทำมีความรู้จริงอะไรเงี้ยนะครับ ก็สามารถจะทำได้ก็ต้องตรวจสอบ
ก็คือในปัจจุบันนี้ประชาชนยังต้องดูแลตัวเองก่อนแล้วก็ จะต้องตรวจสอบด้วยตนเองให้มั่นใจ
ครับ
นะคะพูดถึง
ครับ นะ
เพราะไม่งั้นอาจจะมีผู้ที่เสียชีวิตรายที่2ที่3
ครับ
ขึ้นมาอีกนะคะดิฉันว่า
ครับ
ค่ะก็เป็นข้อคิดค่ะดิฉันคิดว่าส่วนที่เราสามารถที่จะทำแล้วก็ขยายให้มันเป็นเรื่องที่ดีที่ถูกต้องมันก็สามารถทำได้นะคะ
ครับ ครับ
พูดถึง ก็ขอบพระคุณมากท่านอธิบดีค่ะ
โอเคยินดีครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก็ยัง เป็นเรื่องที่ดิฉันคิดว่า ต้องหาคนที่รับผิดชอบนะ แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ถือว่าเป็นหลักๆโดยเฉพาะในระบบราชการเองก็ต้องตื่นตัวแล้วก็ ต้องออกมา แสดงบทบาทนะ ในการที่จะดูแล ตรวจสอบ และ จัดระเบียบในเรื่องต่างๆเหล่านี้ไม่งั้นก็อาจจะมี ข้อมูล ว่าจะมีคนเสียชีวิตที่นั่นที่นี่เป็นผลร้ายเสียต่อสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บที่ดูเหมือนจะดีขึ้นพอไปใช้สูตรอะไรต่างๆนะคะแทนที่จะเป็นผลดีคือไม่เชื่อหมอแล้วไปเชื่อพวกยาผีบอกบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะคะ อาจจะทำให้เป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตได้นะคะ ติดตาม1ปัญหากับหมออาสาแปซิฟิกได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์หลังบ่าย 2 โมงค่ะ
1ปัญหากับหมออาสาแปซิฟิก